โอ้โห โยว่าไงวัยรุ่นไม่ต้องสงสัยกำไรกูดีนะไม่ต้องสงสัยวัยรุ่นนะดีแม็กซ์4ประตูเบิ้ลตัดสับระเบิดพร้อมจวดออกรถ0 บาทงวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญามาเร็วจ้านะพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีไม่ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ โอ้โหสุดจัด ไอ้เขียวพลังใบมาแล้ววัยรุ่นนะโอ้โหอุปกรณ์ครบมือเลยโอ้ยเป็นเบียร์ <laughs> เป็นเหล้า เป็นเบียร์เป็นเหล้า กาแฟก็มี <laughs> รถหากระซื้อเขาพี่น้องยังไม่ได้เก็บของเลย นะออกรถ0 บาทครับฟรีดาวฟรีจองออนิวของ 2,500 รถปี 2013 นะไอ้เขียวพลังใบโทรมาหาไอ้เสมเลยไอ้เสมคอยขอจองเขียวพลังใบนะ รับรถ0 บาทงวดผ่อน 8,000 พอไปรุ่น นะเบิ่งดูของนายด้วย เลอะน้อยเนื้อสูงยังไม่ได้เฮ็ดความสะอาดดอกไม้ 89,000 นะเอาไอ้วัดโบสถ์พระพวกไอ้พวงมาลัยยังบ่ถอดออกเลย <laughs> เจ้าของเก่าขับมาขายหน้าร้านปุ๊บกูรีวิวก่อนเลยนะรีวิวก่อนเลยฝาคาร์บอนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ล้อที่ E37 เครื่องยังไม่ได้ล้างซ้ำเครื่อง 2,500 เดี๋ยวล้างให้นะขนาดเครื่องยังไม่ล้างนะน้ำมูกน้ำมันบ่มีเยิ่มครับพี่น้อง นะแห้งๆใสๆหล่อๆโอ้โห สุดจัดด้วยคันนี้ นะเขียวพลังใบ4ประตูออกรถ0 บาทงวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญานะผ่อนอยู่ 8,000 8,900 ครับพี่น้องปีแรกดอก ไอ้ผู้ใดสนใจจองรับส่วนลด 20,000 จาก 489,000 บาทเหลือขาย 469,000 บาทชอบไปจ้าวัยรุ่นนะมักว่าเขียวพลังใบนะดีดแน่นอนคันนี้ไปจวดแน่นอนครับพี่น้องขวัญใจด่านตรวจนะสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ที่หน้า TikTok หน้า Facebook นะกดลิงก์ไลน์เข้ามานะเดี๋ยวไอเสมจัดโปรฟรีดาวฟรีจองรับรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปหน้าเดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องแก๋วว่าแก๋วว่าเขียวพลังใบแก๋วว่าพิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่นแก๋ว